โอ้ยฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แถวเที่ยงไฮ่เที่ยงงาของอัน ชาวบ้านก่อนเด้อค่ะ อันนี้บ้านเฮาเด้อค่ะ อีสานบ้านเฮานะคะ เดินทางไปกับมาดามเมืองโพนะคะ เขตชนบทบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่เฮ็ดสวนพริกค่ะ คุณลุงก็ทำอย่างนะ โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย แถวนี้มีคนอยู่หลายอยู่เนาะ มีหลายคนอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มสิมาแล้วเด้ ฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะ2-3 มื้อแล้ว หมายถึงว่า2-3 มื้อที่ผ่านมาฝนตกนะคะ มื้อหนึ่งก็จักสิไปไสมาดามก็ได้เลาะไปทั่วทีปนะคะ ถนนก็บ่ใหญ่ค่ะ แคบค่ะถนน ชนบทบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ทางโค้งทางโค้ง โอ้ลืมอาหารหมาเบิ่ง อันนี้ทางไปใส่เนาะบัด นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปตามทางค่ะ ชนบทบ้านเรา ทางไปบ้านใต้นะคะ อาชีพก็คือเกษตรกรนะคะ เนี่ยเริ่มไถนาแล้ว เริ่มไถนงไถนาแล้วเตรียมหว่านกล้าแล้วนะคะ บางท่านก็ บางบ้านเพิ่นก็ อาศัยดำนาเอานะคะ ใช้วิธีปักดำค่ะ ปักดำก็สินานหน่อย แต่ว่าผลผลิตก็ดีกว่านะคะ ใส่ไปเด้เนาะ อ๋อมีหมาด้วย สิไล่เฮาได้ยศยศยศก็ต้องไล่ อย่าไล่คอยก่อน ไล่เลย ใส่เด้อ ไม่เห็นค่ะ บ่เห็นเจ้าไว้ โอ้อ่างเก็บน้ำ มีอ่างเก็บน้ำพร้อม โอ้ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเบิ่งเด้อ ย้อนแดดเด้อนี่ โอ้ ใส่แด้ผู้คน เราไม่ได้สอบถามเลย ไปแล้ว มันนี่ก็สิไป สองทางนะคะ แต่ ต้องตัดสินใจก่อนว่าสิไปทางใดก่อนนะคะ จะมีสามแยกนะคะนี่ แยกนี้ไปบ้านใต้นะคะ แยกตรงนี้นะคะ แยกฝั่งนี้ไปบ้านค้อ ถ้าแยกฝั่งนี้ จะเป็นบ้านห้วยกอกเลยค่ะ อันนี้คือแยกไทยอีสานเฮาเนาะพี่น้อง คิดว่าจะไป เดี๋ยวๆอันนี้จะเป็นสามแยกเด้อค่ะ สามแยกตรงนี้ก็จะมีแยกไป อันนี้จะเป็นแยกไปบ้านค้อเด้อค่ะ อันนี้จะแยกไปบ้านใต้นะคะ และฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกไปบ้านห้วยกอก บ้านห้วยกอกนี้จะเป็นตำบลพุทธิประสานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จังหวัดนครพนมนะคะถึงฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดนครพนม บ้านใต้นี้จะอยู่อำเภอโพนสวรรค์นะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้จะเป็นรอยต่อไปเลยเนาะ ก็คือทางที่ต้องแยกไปคนละจังหวัดนะคะ <laughs> มีแค่นี้นะคะ แล้วก็มาดามกะสีไปเมื่อนี้กะว่าจะไป มาดาม กะว่าจะไป บ้านใต้ดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:30นะคะ ไปได้อยู่นะยังบ่ทันมืดปานใดค่ะ เดี๋ยว ฝั่งนี้แหละ ตอนนี้จะห้วยกอกเนาะ นะคะ เดี๋ยว ไปกันเลยก่อนที่สิมืดค่ะ ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ เดินทาง สัญจรนะคะ ถ้ารถยนต์นี่ก็ลำบากนิดนึงเลี้ยวไปเลี้ยวมา มองอย่างเนาะ โอ้เมื่อกี้ห้องใส่อยู่สัน ตอนนี้มาดามเมืองโพธิ์กำลังเดินทางไปแถวบ้านใต้นะคะ คือเปรี้ยวแต่เขาบ่มีหาคนไหม บ่มีหาเถียงหน้าคนเลยแหม มีแต่ป่าหมดเลยค่ะ เราจะไปต่อหรือพอสำนี้ แต่เฮาก็เทินได้มาแล้วแหม ก็อยากรู้ว่ามันเป็นอีหยังอะนะ โอ้ตายแล้ว ผู้หญิงตัวคนเดียว ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ถ้าเราไม่ไปต่อเราจะบ่ฮู้เลยว่าข้างหน้าเป็นอะไรนะคะ นี่ก็เตรียมทำนาแล้วค่ะ ฝนมาไปรอบหนึ่งโอ้โค้ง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  นี่ค่ะ อุ้ยถนนโค้งดีมากเลยอ่ะต้องระวังด้วยค่ะ โอ้โห โอ้โห ทางไปนาไปสวนไปนาไปไฮ โอ้ โหอันนี้ ที่ทางเขาสวยมากเลยเนี่ย งัวควายก็อยู่บริเวณ มีร้านค้าปะเนาะนะแถวนี้ ข่อยก็ไปทั่วทีบเนาะโอ้เนาะ โอ้โหพี่น้อง มันเปรี้ยวเลยเด้นี่เขา เพราะว่ามันไม่ใช่ที่เรานะ โอ้โห เหมือนคุ้นๆนะแต่ จำบ่ได้ค่ะ ทางไปบ้านใต้ไม่มีแต่ป่าหมดเลยอะค่ะ อุ๊ยอุ๊ย ที่เจอผู้คนบ่นี่ บ้านผู้คนมีอยู่บ่ โอ้ยข่อยสิกลับแน่ใดเนาะบาด จมไปผู้เดียวค่ะ เอานั่นไงมีเจอบ้านผู้คนแล้ว เจอแล้วค่ะ โอ้ รอดแล้วรอดแล้ว นะคะ ว่าจะมาเจอบ้านผู้คนแล้วอีก เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง โอ้ยคอยกันเลยเนาะ อ๋อมีถนนไปแล้ว นี่ไงมีถนนแล้ว โอ้ โครงการขนาดเล็กบ้านกุดฮู แล้วเราจะไปใส่ต่อบัดกุดฮูไปทางไหนบัด ทางนี้ไปใส่คะ บ้านใต้